คือดูข่าวอะเนาะ
เมื่อวานนี้ได้มีการคุยก็ได้มีการ
ตอนนี้ละครการเมือง
ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นมากนะครับ
อย่างที่ครูเคยบอกว่าละครการเมืองเหมือนแบบว่า
ก่อนที่จะเข้า
ตั้งแต่ปีเลือกตั้งปี 66 อะนะ
นะครับก็หลังจากเดินเข้าไปแล้วเนี่ย
เหมือนประมาณว่า
ก็รออยู่ไม่มีผู้บริหารมารับก็
พร รคก้าวไกลเป็นผัวใหม่เนาะเป็นแบบคนหนุ่มแล้วก็
เดินเข้าไป ก็ไปพบ ทั้ง 4-5 ท่านนั่งอยู่ในห้องประชุมนะครับก็ของเราไปกับตัวแทนพรรคการเมืองพรรคร่วมและหลายๆคนนะครับ
พรรคเพื่อไทย ก็เหมือนแบบเป็นเมียสาวอะนะ
ก็ในการคุยกันเนี่ยเราบอกว่านะครับผมก็บอกว่าขอบคุณ
เหมือนจะแต่งงานกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบว่า ตอนหลังนี้ก็แบบเสือก
ที่ให้โอกาสเราได้มีโอกาสมานั่งประชุม
ว่า มีผัวเก่าอะคือภูมิใจไทยนะ
และไปเสนอความคิดเห็นพูดคุยกันนะครับ
ภูมิใจไทยเข้ามาอะไรเงี้ย
ในฐานะตัวแทนซึ่งทุกคนมอบหมายให้ผมเป็นผู้ดำเนินีการนะครับในฐานะที่แม้จะไม่มีหน้าที่
แล้วก็เลยแบบว่า อ เมียสาวมันก็เลย กลับไปหาผัวเก่าอะไรเงี้ยกลับไปหาผัวเก่ามันไปอยู่กับผัวเก่ามันแล้วตอนหลังนี้มันกับผัวเก่ามันทะเลาะกันใช่ไหม
นะครับในพรรคเพื่อไทยโดยตรง แต่ก็ทำหน้าที่ในการปฏิบัติการแทนนายกรัฐมนตรี
<laughs> มันก็เลยแบบว่า มาให้แบบว่ามาขอร้องให้ผัวใหม่ช่วยมันใช่ไหมเพราะว่าไอ้ผัวเก่ามันทำร้ายร่างกายมันอะไรเงี้ย
ประเด็นของเพื่อไทยยังมีอีกเรื่องคือเรื่องยุบสภาแต่ตอนนี้เราไปที่พรรคประชาชนก่อนครับ
หนึ่งมันก็เลยแบบไม่อยากอยู่ด้วยแล้วแต่ไอ้ผัวใหม่ก็บอกว่า
คุณพริศมาแล้วนะครับ
ไอ้ผัวเก่าก็เลยบอกว่า
ออกมาจากห้องประชุมนะครับ แล้วเตรียมที่จะแถลงข่าว
ไม่ใช่นะอะไรเงี้ยไม่ได้ทำร้ายนะแต่ว่า
ไปฟังบรรยากาศสดๆ พร้อมๆกัน
อีผู้หญิงอ่ะอีเมียมันอ่ะ
เชิญครับ
ไอ้นี่มากกว่าอะไรแบบว่า
จบการประชุมสสวันนี้แล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็มีสสมาเข้าร่วมเนี่ยประมาณ
ทำร้ายตัวเองมากกว่าแล้วมาใส่ความมันอะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบว่า
90 คนหรือว่า 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าสสหลายคนก็ติดภารกิจที่นัดไว้ล่วงหน้า
ไอ้ผัวเก่าก็เลยบอกว่าให้ผัวใหม่ช่วยเหลือด้วยอะไรเงี้ยว่า
ของ คณะกรรมาธิการหรือว่าในพื้นที่นะครับเพราะว่าธรรมดาประชุมกันวันอังคาร
ให้ช่วยเหลือหน่อยอะไรเงี้ยให้แบบว่ามาช่วยไกล่เกลี่ยหน่อยอะไรหน่อยอะไรเงี้ย
แต่วันนี้เป็นนัดพิเศษที่เป็นวันจันทร์นะครับ
มาช่วยให้แบบว่า
ก็ถ้าเรียนตามตรงก็คือความเห็นในที่ประชุม
ศักดิ์ศรีของผัวเก่าอ่ะ
หลากหลายมาก
คืนมาอะไร
หลายคนก็แสดงความเห็นด้วยความหนักใจไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งนะครับเราก็เลย
ไอ้ผัวเก่าไอ้ผัวใหม่นะ ผัวใหม่อย่างพรรคประชาชนกูจะทำไงเนาะ
มีข้อสรุปวันนี้ว่าเดี๋ยวจะประชุมต่อในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อให้
นี่ก็แบบว่า เคยเป็น
สสที่มาในวันนี้เนี่ยได้ตกผลึกและเข้ามาแสดงความเห็นเพิ่มเติมร่วม
แบบว่าคนที่เคยจะแต่งงานกันอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบว่า
จะทำให้สสที่อาจจะติดภารกิจมาวันนี้ไม่ได้เนี่ยได้มาแสดงความเห็นอย่างเต็มที่
เป็ นผัวเก่าของเมียอะไรเงี้ย
และเราก็จะนำเอาความเห็น
ถ้าเกิดมันดีกันแล้วทำไงถ้าเกิดมันไปดีคือดีกันแล้วทำไงอะไรประมาณเนี้ย
ของสสมาประกอบกับความเห็นของภาคส่วนอื่น
ก็ลำบากใจนะว่าจะยกมือให้ใครเป็นนายก
ภารกิจต่างๆและก็พนักงานเนี่ย มาพิจารณาร่วมกัน
<laughs> คือเรื่องของผัวเมียเขาอะนะเขาทะเลาะกันแล้วเขาก็มาเสือกมาให้พรรคประชาชนแบบว่าเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
นะครับอันนี้ก็เป็น ข้อสรุปของวันนี้ที่เข้าใจว่าหลายคนรอผลการสรุปอยู่ แต่ผมคิดว่า2ประเด็นที่มีการพูดคุยกัน
แล้วก็ประมาณว่า
อย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ ประเด็นที่1ที่ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับก็คือเรายืนยันจุดยืนเดิมนะครับว่า
คือ คดีเขากระโดงคดีหัวสวอะไรประมาณเนี้ย มันก็ทำไมอ่ะ
สิ่งที่ตอบโจทย์ประเทศคือการเลือกตั้งใหม่โดยเร็ว
ทำไม ไม่เชื่อถือไม่เชื่อมั่นในความยุติธรรมไทยหรือไงว่า
เราเป็นฝ่ายที่ออกมาเรียกร้องการยุบสภามาโดยตลอดตั้งแต่วันที่มีคลิปเสียงของคุณแพทองธารกับคุณเซนหลุดออกมานะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ถ้าเกิดเปลี่ยนรัฐบาลแล้วแบบว่าคดีนี้มันจะดำเนินการไม่ได้หรือว่ามันจะหยุดไม่ดำเนินการหรือยังไง
ทางผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นคุณแพทองธารหรือคุณภูมิธรรมไม่ได้ตอบสนองข้อเสนอดังกล่าว
ใช่ไหมก็เห็น พรรคเพื่อไทยพูดอย่างนี้เราก็นึกถึงแบบว่าตอนนั้นเนาะที่แบบว่า
วันนี้เราก็ยังคงยืนยัน
คดีอะไรนะ
ว่าการยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่โดยเร็วเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ประเทศ
ที่ว่า สลายการชุมนุมที่ภาคใต้เนาะ ที่มีคนตายที่อยู่
ดังนั้นหากสมมุติว่า
กับพรรคเพื่อไทยป่ะที่ว่า
รักษาการนายกที่มีอำนาจในการยุบสภาในวันนี้
ให้แบบนั่งอยู่ในสภาจนแบบออกไปนอกประเทศได้จนหมดคดีหมดอายุความอะไรเงี้ย
จะ ยื่น เพื่อดำเนินการการยุบสภาทางเราก็มันก็จะสอดคล้องกับจุดยืนของเราครับก็ยินดีและก็พร้อมกับการเลือกตั้ง
หรือไงประมาณเนี้ยหรือไง ไม่เชื่อใจเชื่อว่าในความยุติธรรมไทยเหรอหรือไงถึงแบบว่าถ้ากลัวแบบว่าเพื่อไทยมันมาเข้ามาเป็นรัฐบาลเป็นนายกแล้วมันจะต้องทำให้คดีนี้คดีเขาโดนคดีหัวสวไม่ดำเนินการอะไรประมาณเนี้ย
แต่ หากสมมุติ รักษาการนายกไม่ยุบสภาแล้วไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่รวบรวมเสียงได้เกินกึ่งหนึ่ง เราก็ จะต้องใช้กระบวนการในการพิจารณาเลือกนายกคนใหม่ เพื่อนำไปสู่การยุบสภาและการเลือกตั้งใหม่
ใช่ไหมแล้วอีกทีอีกอย่างเนี่ยเรื่องยุบสภายุบสภาอะไรเงี้ย
โดยเร็ว นะครับ
มันก็เขาก็บอกให้ยุบตั้งแต่แรกมันก็ไม่ยุบนะเพื่อไทยเนาะหรือมันจะลากให้มามีเหตุการณ์อย่างนี้เพื่อที่จะมาลาก
เข้าใจดี นะครับว่าหลายคนหนักใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนว่า หากถึงวันนั้นที่ไม่มีการยุบสภาก่อนหน้าแล้วเราต้องใช้กเลือกนายกใหม่เพื่อเลือกคนมายุบสภาเนี่ย
เอาพรรคประชาชนไปเป็นผู้ร้าย ใช่ป่ะเออให้แบบว่า
บางคนก็จะมองว่าจำเป็นไหมเราสามารถ
แบบอะไรว่าแม่งทะเลาะกันอะไรกันแล้วมันก็แบบผัวเมียมันก็แยกทางกันอะไรเงี้ยเออแล้วมันก็จะแบบมาให้พรรคประชาชนเดือดร้อนไม่เข้าใจไง
ไม่ทำอะไรได้เลยงด แต่เราก็พยายามจะคิดในอีกมุมหนึ่งนะครับว่าหากสมมติ
ถึงมันเป็นอะไรมันต้องลงพรรคประชาชนวะ
ไม่มีการยุบสภาเกิดขึ้นจริงๆแล้วก็มีการเลือกนายกคนใหม่เนี่ย
ไม่เข้าใจเลยว่าเออทำไมวะ เลือกใครก็ไม่ได้อะไรเงี้ยทำไมอ่ะ
ณเวลานี้
แล้วตอนแต่มันผัวเมียกันมันอยู่ด้วยกันมันดีกันอะไรเงี้ย
ไม่มีกลุ่มใดได้เสียเกินกึ่งหนึ่ง นะครับ
มึงดีกันมึงอะไรกันมันถีบหัวส่งพรรคประชาชนอะไรเงี้ย
ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคิดเอาว่าหากเราอยู่เฉยๆงดออกเสียงเนี่ย
ไม่คิดมั่งหรือไงเข้าใจปะ
จะเกิดอะไรขึ้น
โอเค